สวัสดีเจ้า ตะกี้เขาถ่ายกำลังคลิปมันเต็มเจ้าเขาก็เลย ลบแล้วก็ ลงใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นศัตรูพืชนะเจ้า หอยตาก มันมากินนี่นะเจ้า เราได้หนึ่งตัว เราจะเอาไว้ทำปุ๋ยเจ้า มันมากิน มากินไม้ดอกไม้ประดับเรานี่เจ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวแมงบ้งหรือตัวหนอนมันหายไปแล้ว เดี๋ยวแมลงเขาอย่า เอาไอ้อย่างมาหด ป้องกันก่อนเจ้า เพราะเราไม่ได้หดนี่หลายหมื่นแล้วเจ้า ไปดู มาทางนี้ ดูสิ เราต้องดูแลมันนะเจ้า นี่เศรษฐีเลี้ยนนอก เศรษฐีเลี้ยนในนี่เศรษฐีเลี้ยนใน เศรษฐีเลี้ยนในมีสองสายพันธุ์ กวกใบโพ ด้านหลายาวแล้วนะเจ้านอด้านหลาเดี๋ยวเราจะปัก อันนั้นแหวด อันนี้น้ำเสาเข้าเราเอามักไว้นี่นะเจ้า กำลังได้คืนเดียว ให้ยามักสักเจ็ดคืนแล้วก็มาใจ อันนี้เป็นพริกยาวนะเจ้าพริกนุ่ม เป็นพริกยาว เขาเอาหวาน อันนี้ก็จะเป็น ต้นมะดอกไม้เขาเอามา มันจะเป็นดอกสีขาวเจ้าอันนี้เดี๋ยวถ้ามันออกดอกเขาจะทายให้พอ เขาเอามาแต่ว่า เขาไปกับป้าหมอน้อยไปเอามา อันนี้ก็ แพ้เชียงให้ได้มาเหมือนกันเขาก็เอามาขยายพันธุ์ไว้นี่นี่เป็นแหมสี สีส้มกับสีเหลืองเจ้า เป็นดอกสีส้มกับสีเหลือง แพ้เซี่ยงไฮ้สีส้มกับสีเหลืองเขาก็เอามาขยายพันธุ์ไว้นี่ เอามาขยายไว้นี่เดี๋ยวมันออกดอกเขาก็ก็แยกเจ้าว่า อันใดสีส้มสีเหลืองเขาแยกได้เวลามันออกดอกเขาก็ ยาวๆก่อนเจ้าก่อยอันนี้มัน เอามาดูแล อันนี้ก็เรียบร้อยดีเจ้าเอาไปต้อง เราได้หอยตากหนึ่งตัวเอามาทำปุ๋ยเจ้า อันนี้สายพันธุ์เดียวกันนะ อันนี้เป็นต้นกล้ามันเจ้าเขาเอา เขาเอากิ่งมันมาปักปักมันก็ออกเจ้า อันนี้เป็นยอดมันเขาเอาปักไว้มันก็ ก็ขิง ขิงเอาไว้กินใบเจ้า ไว้กับอย่าง โรยไม่เลิกของเขา ใบเหลื่อมเหลืองดีต้องเอาปุ๋ยมาใส่แล้วเจ้าปุ๋ยที่มักไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ของเราออกดอกแล้ว อ่ะก็นวดฤาษี เดี๋ยวเราจะไปประชุมอบรมเจ้า เราจะไปจัดการอาบน้ำเทียนเสื้อผ้าแล้ว กับแพเส้นให้นี่เราอย่าวานนี่เจ้า นี่เราอย่าเอาดินมาใส่นี่ไว้ แล้วเราอย่าเอาแพเส้นให้เนี่ยใส่เพราะมันสีเดียวกันหมดเจ้าสีชมพูอันนี้ นี่ยาวพอแล้วแต่ยังมะนาวแตกอะ รอหำน้อย ให้เด็กน้อยมันน่ะเนี่ยกูเตี้ยน่ะเสียงมัน เห่าหนึ่งสองสามสี่ตัวเจ้ามันเห่าก็คือ เสียงเข้านี่หมดนะเจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า